ห้องที่ต้องการประสิทธิภาพสูงในการกันเสียง เช่น โรงภาพยนตร์ หรือห้องซ้อมดนตรี เราขอแนะนำ Gypwall Audio System ผนังอะคูสติกแบบ Twin Frame เพื่อประสิทธิภาพสูงในการกั้นเสียงระหว่างห้อง เครื่องมือและอุปกรณ์ในการติดตั้ง และผลิตภัณฑ์ Gyproc กับอุปกรณ์ที่สำคัญตามนี้ครับ เอาล่ะครับ ต่อไปเราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งระบบผนัง Gypwall Audio System ลำดับแรก กำหนดเส้นกึ่งกลางของผนังโดยอ้างอิงจากความหนาผนัง ซึ่งในวิดีโอนี้เรากำหนดความหนารวมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร โดยทำการตั้งเลเซอร์และวัดระยะหาแนวหน้าโครงผนังทั้งสองด้าน และตีเส้นแนวทั้งสองเส้นกำกับไว้ที่พื้นและเพดาน ติดตั้งโครงข้าวนอน U-Track ยู ห้าสิบเอ็ด แบบคู่ที่เพดานและพื้น และใช้พุกเหล็ก หก มิลลิเมตร ยึดทุกๆ หกสิบ เซนติเมตร วัดความสูงจากพื้นถึงเพดาน เพื่อตัดโครงข้าวตั้ง ซี สี่สิบเก้า แล้วนำมาติดตั้งตามระยะที่ได้กำหนดไว้ทุก หกสิบ เซนติเมตร จากนั้นยิงสกรู สิบสาม มิลลิเมตร ยึดโครงกับโครงข้าวนอน ยู ห้าสิบเอ็ด ทั้งบนและล่าง นำโครงข้าว ยู ห้าสิบเอ็ด มาตัดเพื่อเป็นตัวยึดระหว่างโครงข้าว สี่ สตัดทั้งสองแถว แล้วยึดด้วยสกรูยิงโครง สิบสาม มิลลิเมตร สลับระยะบนล่างทั้งหมด สี่ ตัว ทุกโครงข้าวตั้งให้ระยะโครงยึดห่างกัน หนึ่งจุดสอง เมตร ทำการยิงแผ่นยิปร็อกชนิดทนไฟ สิบสาม มิลลิเมตร ชั้นที่หนึ่ง โดยติดตั้งแผ่นเต็มไว้ด้านล่าง และให้แผ่นที่ถูกตัดเพื่อให้เต็มความสูงของห้องไว้ด้านบน ในกรณีที่ความสูงผนังเกิน สองจุดสี่ เมตร และใส่ฉนวน Isoware Glass Wool ยี่สิบสี่ เค ก่อนทำการปิดแผ่นยิปร็อกชนิดทนไฟด้านในอีกด้าน จากนั้นติดตั้งแผ่นยิปร็อกชนิดทนทานสูง ยิปร็อกดูลาลายชั้นที่สอง โดยติดให้รอยต่อของแผ่นทั้งสองชั้นไม่ตรงกัน ทั้งตามด้านกว้างและด้านยาว ติดตั้งแผ่นยิปรอคชนิดทนทานสูง ยิปรอคดูราไลน์ชั้นที่สามเป็นชั้นนอกสุด โดยติดตั้งให้รอยต่อไม่ตรงกับรอยต่อของแผ่นด้านใน ทั้งตามด้านกว้างและด้านยาว ทำการใส่ตัวยึดโครงเพื่อปิดบริเวณรอยต่อแนวนอนใต้แผ่นชั้นนอกสุด ในกรณีนี้คือแผ่นดูราไลน์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันเสียงและการทนไฟ ทำการเช็คหัวสกรูที่อาจจะเกินออกมา ใช้ไขควงไขซ้ำลงไปให้สกรูแนบกับแผ่นยิปซัม ผสมปูนฉาบรอยต่อยิปล็อกจอยติ้ง โดยเทน้ำสะอาดลงในถังผสม แล้วเทปูนฉาบรอยต่อยิปล็อกจอยติ้งลงไป ด้วยอัตราส่วนผสมน้ำหนึ่งส่วนต่อปูน สองจุดห้า ส่วน แล้วใช้สว่านปั่นให้เข้ากัน ที่ทุกๆรอยต่อของแผ่น เริ่มฉาบรอยต่อโดยใช้เกลี่ยงโป๊และใส่ผ้าเทปลงไปในชั้นแรก อย่าลืมโป๊หัวสกรูให้เป็นกากบาท ทิ้งไว้ให้แห้งสนิทอย่างน้อย สอง ชั่วโมง จากนั้นทำการฉาบรอยต่อชั้นที่สองด้วยเกรียงฉาบ ทิ้งไว้ข้ามคืนหรืออย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง แล้วขัดกระดาษทรายให้เรียบเนียน เท่านี้เราก็จะได้ผนังสำหรับใช้กันเสียงในห้องต่างๆกันแล้วครับ และเรายังสามารถเลือกชนิดของแผ่นรวมถึงความหนาของแผ่นสำหรับระดับเสียงที่ต้องการลดในห้องต่างๆได้อีกด้วย ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ ปรึกษาเราเพื่อขอข้อมูลของระบบในการกันเสียงที่ระดับต่างๆ